Kondo-san.
กาลครั้งหนึ่ง ลูกแพะตัวน้อยทั้งเจ็ดใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับแม่ของพวกมันในเมืองเล็กๆ เมืองนี้ล้อมรอบไปด้วยภูเขา สิ่งมีชีวิตทุกชนิดอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข พวกมันชอบแสงแดดที่ทำให้หัวใจของพวกมันอบอุ่น สัตว์ทุกตัวในเมืองทำงานหนัก แม่แพะเป็นหมอประจำเมืองที่น่ารัก ลูกแพะทั้งเจ็ดไปโรงเรียนกับเพื่อนๆทุกๆเช้า
วันนี้ฉันตื่นเต้นจังเลย ฉันด้วย ผลการคัดเลือกลูกเสือออกแล้ว ฉันอยากเป็นลูกเสือ และไปเข้าค่าย
ฉันสงสัยว่าครูจะเลือกพวกเราทุกคนหรือเปล่านะสิ
ฉันว่าเป็นไปได้ พวกเราอยากเป็นลูกเสือมากที่สุดแล้ว
ลูกแพะทั้งเจ็ดมาถึงสนามของโรงเรียน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีเด็กๆ ครูจะประกาศชื่อคนผ่านการคัดเลือกลูกเสือ ตอนนี้เลยก็แล้วกันนะ ดีไหม
การคัดเลือกเสร็จสิ้น ลูกแพะทั้งเจ็ดถูกเลือกเพราะพวกมันกระตือรือร้นและหาข้อมูลการเป็นลูกเสือมา
สิ่งสำคัญคือพวกเธอต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อม ครูอยากให้พวกเธอเตรียมของตามรายการที่ครูทำให้นะ
ครับคุณครู
หนึ่งอาทิตย์นานเกินไปสำหรับลูกแพะน้อย ระหว่างนั้นพวกมันเตรียมของทุกอย่างตามที่ครูบอก ในที่สุดวันออกค่ายก็มาถึง
เย้ วันนี้เราจะได้ไปออกค่ายแล้ว เราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหม
เด็กๆ แม่มีเรื่องเซอร์ไพรส์จ้ะ เพราะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุในค่ายลูกเสือสูง ครูของลูกก็เลยขอให้แม่ไปด้วย
เย้
เย้
ลูกแพะไปเจอเพื่อนๆที่โรงเรียนก่อนไปออกค่าย
เอาล่ะเด็กๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกันได้เลย
ครับคุณครู
พวกมันไปถึงที่ตั้งค่ายหลังจากเดินมาเป็นชั่วโมง พวกมันแบ่งกลุ่มแล้วช่วยกันตั้งเต็นท์
ที่นี่สวยงามเหลือเกิน เขียวขจี ผีเสื้อเต็มไปหมดเลย ใช่ ฉันชอบวิ่งไล่จับผีเสื้อ
เอาล่ะเด็กๆ พวกเธอน่าจะเหนื่อยกันมากแล้ว เราไปเตรียมอาหารแล้วก็กินข้าวกันเถอะนะ
กองไฟถูกจุด ถึงเวลาที่ลูกเสือตัวน้อยโปรดปรานแล้ว ทำอาหารบนกองไฟ ทุกตัวนั่งรอบกองไฟและฟังเรื่องเล่าของคุณครู พวกมันสนุกกันมาก แต่ก็เหนื่อยกันมาก หลังจากกินมื้อเย็นเสร็จแล้ว พวกมันก็เข้าไปในเต็นท์และเข้านอนทันที แพะน้อย3ตัวตื่นมาพบกับแสงแรกของรุ่งเช้า พวกมันตัดสินใจออกเดินสำรวจรอบๆ
ฉันเห็นผลไม้น่ากินระหว่างทางมานี่ ฉันว่าเราน่าจะเก็บไปกินเป็นมื้อเช้าได้นะ
ก็ได้ แต่ไม่ควรออกไปไกลเกินนะ
แพะน้อยทั้งสามเดินออกจากค่ายไปเงียบๆ
เห็นเจ้าผีเสื้อตรงนั้นไหมล่ะ
เห็นสิ สีสวยมากเลยอ่ะ ฉันชอบตอนมันกระพือปีกมากเลย
เห็นผลไม้บนต้นไหมอ่ะ เชอรี่ดูน่าอร่อยมากเลย
รีบเก็บกลับไปกันดีกว่านะพวกเรา
ทันใดนั้นพวกมันก็ได้ยินเสียงหวีดหวิวในพุ่มไม้ ทุกตัวมองดูด้วยความตกใจ
เนื้อทรายก็อยู่ที่นี่ด้วยนะ เธอมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอฮะ
ชิฉันว่าฉันเห็นเงาร่างใหญ่ๆสีเทา
โอ้ โอ้ไม่นะนั่นมันหมาป่าตัวร้ายนี่นะ
เราโยนผลไม้เพื่อที่จะเตือนเธอได้นะคิดว่างั้นไหม
เนื้อทรายรู้สึกตัวและเห็นหมาป่า มันหนีไปด้วยความกลัว ตอนนั้นเอง ที่หมาป่าสังเกตเห็นลูกแพะน้อย ลูกแพะขว้างผลไม้ไปที่หมาป่า
พวกแกกำลังทำอะไรกันเจ้าพวกตัวป่วนทั้งหลาย
เราก็แค่มาเก็บผลไม้
เราต้องกลับเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่กับคุณครูของเราอ่ะน่าจะกำลังตามหาเราอยู่นะ
อ๋ออย่างงั้นเหรอแม่กับครูของพวกแกจะต้องรอนานหน่อยแล้วล่ะนะ พวกแกควรจะคิดเรื่องนี้ก่อนทำให้เนื้อทรายหนีไป
หมาป่าพุ่งไปจับตัวลูกแพะน้อย พวกลูกแพะเร็วกว่าจึงหนีรอดไปได้ ยกเว้นตัวหนึ่ง
ไม่นะ เราต้องช่วยน้องของเรา
โอเคแต่เราแค่สองคนจะทำอะไรได้ล่ะเราไม่รู้ว่าหมาป่าพาน้องของเราไปที่ไหนแล้วเราจะหาเจอได้ยังไงกันล่ะ
เธอพูดถูกเราต้องรีบกลับไปที่ค่ายเพื่อขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นสัตว์ทุกตัวที่ค่ายตื่นกันหมดแล้วแม่แพะและคุณครูรู้แล้วว่าลูกแพะทั้งสามหายไปจึงออกตามหาพร้อมกับตัวอื่นๆลูกแพะสองตัวยืนเถียงกันอยู่ ก่อนจะได้ยินเสียงแม่และครูของมัน
แม
แม่
่
คะ
ครับ คุณคร
คุณครู เราช่วยน้องชายไว้ไม่ได้หมาป่าได้ตัวเขาไป
เราต้องรีบตามไปพวกเขาไปทางนั้นครับ
เอาละ เราต้องตั้งสติ เราต้องลงมือให้เร็วที่สุดนะ รู้ไหม
พวกมันเดินไปทางที่หมาป่าหายตัวไป ระหว่างทางก็คิดหาทางหลอกล่อหมาป่าและช่วยแพะน้อยไปด้วย
เร็วเข้าเข้าไปสิ
อ๋อฮะ ฮะ ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะนะ ผมจะไม่ขวางทางคุณอีกแล้วอ่ะ ทุกคนน่าจะเป็นห่วงมากแล้วตอนเนี้ย
เงียบได้แล้วแกน่าจะคิดเรื่องนี้ได้ตั้งแต่แรกตอนนี้มันสายไปแล้ว
ขณะที่กำลังคิดแผนการ พวกมันก็บังเอิญเจอกับสิงโต สิงโตเป็นหัวหน้าตำรวจ พวกมันดีใจที่ได้เจอสิงโตและบอกไปว่าเกิดอะไรขึ้น
เจ้าหมาป่าเหรอ ติดตามพฤติกรรมมันมาได้สักพักแล้วล่ะ แต่ยังจับไม่ได้คาหนังคาเขาสักทีหนึ่งอะเนาะ
พวกเราดีใจมากที่เจอคุณที่นี่
เราต้องแอบเข้าไปเงียบๆ หมาป่าหูมันดีมากเลย ถ้ามันได้ยินเนี่ย มันจะต้องหนีไปอีกแน่ๆเลยล่ะ
เราเข้าใกล้มากแล้ว ฉันได้ยินเสียงเขาแล้ว ลูกน้อยของแม่ต้องกลัวมากแน่ๆ
ฟังให้ดีนะแพะน้อย ฉันน่ะอยากให้พวกเธอไปเคาะประตูหมาป่าจะต้องดีใจที่เห็นพวกเธอ แล้วก็ยอมให้เข้าไปแน่ๆ ฉันจะแอบอยู่ข้างนอกนะ และเข้าไปทางหน้าต่าง แม่แพะกับครูดักรอที่ประตูหน้าอย่าให้เขาหนีไปได้
นั่นใครอ่ะ
เราหลงทาง ขอเข้าไปได้ไหม
ตาหมาป่าเป็นประกาย
อ๋อ
วันนี้คงเป็นวันโชคดีของฉัน
ฮ่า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 
มันคิด
โอ้ดีจังเลยมีแขกมาเยี่ยมด้วยเข้ามาเลยเข้ามาไม่ต้องกลัวนะ เห็นไหมน้องพวกเธอก็อยู่ที่นี่ด้วยฮ่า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 
ลูกแพะน้อยเดินเข้าไปในห้อง ในตอนนั้น สิงโตกำลังมองพวกมันผ่านทางหน้าต่าง และกำลังรอจังหวะที่เหมาะ หมาป่ามีรอยยิ้มชั่วร้ายบนใบหน้า มันทำน้ำลายหกไปทั่วพื้น
ฮ่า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 ฉันได้ตัวพวกแกทั้งหมดแล้วฮ่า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 
แม่แพะกับครูเคาะประตูตามที่สิงโตส่งสัญญาณ
อะไรอีกล่ะเนี่ยยังมีลูกแพะอยู่อีกกี่ตัวกันแน่นะฮ่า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 
ตอนที่หมาป่าเดินไปเปิดประตูนั่นเอง สิงโตพุ่งเข้าใส่มัน
เฮ้ย
แต่หมาป่าพ้นเงื้อมมือไปได้
นี่ หนีนะเฮ้ย ฉันตามล่านายมานานแล้วหยุดนะหยุดสิ
ไม่ยุติธรรมเลยนะ แกน่ะโผล่มาจากไหนกันล่ะเนี่ย
ตอนที่หมาป่ากำลังวิ่งหนีสิงโต
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ลูกแพะตัวหนึ่งยื่นขาออกไปขวางหมาป่า
โอ้โห
มันสะดุดขาและล้มลง
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
พลังลูกแพะน้อย เร็วเข้ามาจัดการหมาป่าเร็ว
อืม
อย่าโอ้ย
นี่นะนี่
ตัวน้อยรุมโจมตีหมาป่า
โอ้ย
นี่นะ
ทั้งดึงหางมัน
นะ นี่
ทั้งกัดหู
โอ้ย
นี่นะ
และจมูกของมันด้วย
นี่นะทุบเลย นี่นะนี่นะ
อ้า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สิงโตเอาตัวหมาป่าออกมา
เออ
ทำให้มันสงบและเอาเข้าไปขังกรง
มันจบแล้วเจ้าหมาป่านายจะทำร้ายใครไม่ได้อีก
แล้วเนี่ยคุณจะเอาตัวเขาไปไว้ไหนล่ะฮะ
ที่ที่เขาจะได้สำนึกว่าทำอะไรลงไปยังไงล่ะแล้วก็ทำร้ายใครไม่ได้จนกว่าเขาจะสำนึกผิด
ขอบคุณค่ะ คุณช่วยชีวิตเด็กๆไว้
โอ้ ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับขอบคุณเด็กๆดีกว่าพวกเขาฉลาดแล้วก็กล้าหาญมากแถมยังร่วมมือกันเป็นทีมด้วย
สิงโตจากไปพร้อมกับหมาป่า ลูกเสือตัวน้อยกลับไปที่ค่ายและเล่นสนุกด้วยกัน แน่นอนว่าเด็กๆจะไม่ไปไหนไกลจากแม่ของมันอีกแล้ว